เตรียมพร้อมกันแล้วหรือยังกับสุดยอดภาพยนตร์แอนิเมชันสุดตระการตาที่แฟนๆทั่วโลกรอคอย ดาบพิฆาตอสูรภาคการสั่งสอนของเสาหลักกับ World Tour ครั้งยิ่งใหญ่สุดอลังการกว่าภาคที่แล้ว โดยการเพิ่มโรงฉายจาก 418 โรงเป็น 427 โรงกันเลยทีเดียว ซึ่งในภาคนี้นั้นจะเป็นเนื้อเรื่องของดาบพิฆาตอสูรภาคหมู่บ้านช่างตีดาบในตอนที่ 11 สายสัมพันธ์ที่ถูกประสาน ฟ้าหลัวและเช้าที่สดใส และเนื้อเรื่องในภาคใหม่ที่กำลังจะมาถึงให้คุณได้ชมก่อนใคร ในโรงภาพยนตร์กับภาคการสั่งสอนของเสาหลักตอนที่ 1 นั่นเอง โดยในภาคนี้นั้นจะเป็นการรวบรวมเอาเสาหลักมาอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นอดีตเสาหลักแห่งเสียง อุซุยเต็นเงิน เสาหลักแมลง โคโจ ชิโนบุ เสาหลักหมอก โทคิโท มุอิจิโร่ เสาหลักความรัก คันโรจิ มิซึริ เสาหลักอสรพิษ อิกุโระ โอบาไน เสาหลักวายุ ชินาซึงาวะ ซาเนมิ เสาหลักหินผา ฮิเมจิมะ เกียวเม และเสาหลักวาลียา โทมิโอกะ กิยูนั่นเอง ที่ในภาคนี้นั้นพวกเขาจะมาถ่ายทอดความรู้และทักษะการต่อสู้ให้แก่เหล่านักล่าอสูรเพื่อเตรียมรับมือกับการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ ติดตามเรื่องราวของพวกเขาได้ใน ดาบพิฆาตอสูรภาคหมู่บ้านช่างตีดาบสู่ดาบพิฆาตอสูรภาคการสั่งสอนของเสาหลักได้ก่อนใคร ในโรงภาพยนตร์รอบพิเศษ 24-25 กุมภาพันธ์นี้ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธิน และเข้าฉายพร้อมกันในรอบปกติ 29 กุมภาพันธ์นั่นเอง แฟนดาบพิฆาตอสูรทุกคนต้องห้ามพลาด แล้วเจอกันในโรงภาพยนตร์นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ